ไปเล่กันต่อที่สุราษฎร์ธานีค่ะที่บ้านเราที่เคียนซาค่ะเขาได้มีการ
ค่ะ
รวมเลี้ยง ผึ้งโพรงนะคะสร้างรายได้ค่ะชาวเกษตรกรชาวสวนยางพาราในตำบลเคียนซานำพื้นที่ว่างข้างบ้านนี่แหละค่ะตามรองสวนยางพารามารวมกลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรงค่ายสร้างรายได้ค่ะ
อ่า อืม
นายพายุฮักเกียรตินะคะพรายแพรวผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยสาขาเคียนซาก็ได้บอกว่าทุกๆปีเนี่ยการยางแห่งประเทศไทยก็จะมีโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเกษตรกรชาวสวนยางพาราค่ะในปีงบประมาณทางการยางนี้ทางการยางแห่งประเทศไทยก็ได้มีการจัดฝึกอบรมไปเรกเมื่อกลางเดือนมีนาที่ผ่านมานี่ค่ะในเรื่องของหลักสูตรการเลี้ยงผึ้งโพรงซึ่งมีการอบรม2ส่วนก็คือภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติและก็มีการให้การสนับสนุนอุปกรณ์ในการเลี้ยงผึ้งให้กับผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน1ชุดเพื่อไปทดลองเลี้ยงค่ะเนื่องจากเกษตรกรบางส่วนในพื้นที่เนี่ยค่ะเขาก็มีประสบการณ์ในการเลี้ยงผึ้งเป็นอาชีพเสริมอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะกลุ่มนี้การเลี้ยงผึ้งโพรงในสวนยางก็ถือว่าเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดีค่ะซึ่งเขาบอกว่า1ลังเนี่ยพี่ยิ่งอ้อมค่ะก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ปีละ2ครั้งก็คือครั้งละ
ค่ะ ค่ะ อืม
3-4 ขวดซึ่งก็จะเอาไปขายนะราคาขวดละ300บาทเป็นการสร้างรายได้เสริมให้ได้จนถึง 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อปีเลยค่ะก็ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนลังที่เลี้ยงผึ้งกันค่ะ
อืม โดยเรื่องนี้ค่ะนายพัฒนพงษ์ประพัฒน์ค่ะประธานกลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรงเคียนซาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะแกก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรงเคียนซาได้รับการสนับสนุนด้านวิชาการในการเลี้ยงจากสำนักงานเกษตรอำเภอเคียนซาทำให้ตอนนี้กลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรงเคียนซามีสมาชิกจำนวน31รายและก็มีรังเลี้ยงผึ้งไม่น้อยว่า 2,000 กลองนะคะ
อืม
และช่วงนี้เกษตรกรก็เริ่มจะมีการจับน้ำผึ้งได้ตั้งแต่เดือนมีนาคมก็คือเดือนนี้แหละไปจนถึงกันยายนจนวาโนนและค่ะที่แมทการเก็บเกี่ยวรังทางกลุ่มก็จะมีการนิยมค่ายรังผึ้งซอสแล้วก็ที่แบบว่าบรรจุขวดก็มีค่ะขนาดขวด700มิลลิลิตรเนี่ยเขาค่ายกันอยู่300บาทถ้าว่า350มิลลิลิตร250บาทและก็250มิลลิลิตรค่ะอยู่ที่150บาทแต่ถ้าว่าใครสนใจแบบว่าเป็นรังซอสเนี่ยค่ะค่ายเป็นกลองแรกใน150ถ้าว่ากลองใหญ่250ค่ะซึ่งแกว่าพอดีกันว่าที่เนี่ยน้ำผึ้งจะมีปริมาณมากค่ะเนื่องจากว่าเขามีความสมบูรณ์ของป่าเนี่ยค่ะการเลี้ยงผึ้งโพรงในสวนยางพาราก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมในช่วงหน้าแล้งเช่นว่าข้องคุณส้มชายทองวุ้นนะคะมีการเลี้ยงผึ้งในพื้นที่ว่างเปล่าก็คือเลี้ยงใต้ต้นไม้ข้างบ้านนี่แหละ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ่า อ่าค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ในร่องสวนยางพาราประมาณ100ลังค่ะก็ได้น้ำผึ้งประมาณ 2,000 ลิตรหรือว่า 3,000 ขวดโดก็ทำให้มีรายได้ประมาณ ไม่เท่าใด
อืม
900,000 บาทต่อปีเท่านั้นแหละนะคะ
โอ้โห
อันนี้เป็นรายได้เสริมที่น่าสนใจเป็นรายได้เสริมน้องริบบิ้นนัดฟังแลนะ
ค่ะ รายได้เสริม900,000นะ
นั่นแหละค่ะพันธุ์พืชก็ตามถ้าว่าใครสนใจนะยากอีแบบว่ากินผึ้งน้ำผึ้งหรือว่าสนใจในเรื่องของการเลี้ยงผึ้งพันนี้ละค่ะยากอีซื้อก็ติดต่อไปได้เหมือนกันค่ะหมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ
087 278 4535 หรือลองเข้าไปแลกเข้าก้อนว่าน้ำผึ้งอยู่นากินไม้ไปแลกแค่เพจกลุ่มอนุรักษ์ผึ้งโพรงเคียนซานะคะ
อ่า อืม
ไปแลกที่เพจเขาก่อนได้
ไปแลกกันได้นะคะเราคอยตัดสินใจว่าซื้อนะ
ซื้อตาแหลกคนเก็บก้อนตอนนั้น
นั่นแหละ
ว่าอีได้มาแต่ละขั้วแต่ละรัง
ชอบกินไหมพี่งอม
ชอบว่านแซบคอกระทนนั่นแหละ
นะ สักคิดแล้วนะเอาไปสั่งกันได้นะคะ
<laughs> ค่ะ